คำถามว่าเรามีวิธีฟื้นฟูพลังอำนาจในตนเองเพื่อเสกสร้างทุกสิ่งได้ดั่งใจได้อย่างไร
ของน้องใช้วิธี อยู่กับ ปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะ อยู่กับความรู้สึก ของการเป็น พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นใครใช่ไหมคะเรากลับไปรู้สึกตรงนั้น แล้วสภาวะของการเป็นเนี่ย เราต้องเชื่อก่อน ว่าเราเป็น ความเป็นพุทธะหรือพุทธภาวะนั้นน่ะ มันก็คือการเข้าถึงจิตเดิมแท้ของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ พอเราอยู่ณจุดนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีคำตอบเขาจะมีหนทางหรือว่า เขาจะบอกให้เราอะเดินต่อไปข้างหน้ายังไง คือสภาวะตรงนั้นเนี่ย มันหลุดจากโลกของความคิด หลุดจาก โลกของ การใช้ชีวิตแบบปุถุชนนะคะ มันจะมาอยู่กับ คลื่นความถี่อีกแบบหนึ่งอะ ซึ่งถ้าเราไปอยู่ในจุดนั้นบ่อยๆเนี่ย สภาวะข้างนอกอ่ะมันจะเปลี่ยนไปตามสภาวะจิตภายในของเราเอง เดี๋ยว ถ้าเราคิดสร้างสิ่งใดเนี่ยด้วยสภาวะจิตของความ สมดุลตรงเนี้ย มันจะค่อยๆเกิดขึ้นเองอะค่ะโดยที่แบบไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่หรือว่าเกิดไหมแต่เพียงเชื่อแล้วก็วางใจเบาๆว่ายังไงก็เกิด เชื่อแล้วก็ปล่อยวางไปเลย แต่ว่าโฟกัสที่การอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ พุทธภาวะของเราในตัวเองเนี่ยแหละค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ
งดงามมากๆของน้องพรสรุปว่าเชื่อยอมรับ วางใจและปล่อยวาง งดงามนี่คือการฟื้นฟูพลังอำนาจสู่การ เป็นไปเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแล้วมีท่านอื่นอยากเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะท่านดรพี่น้องทุกท่าน
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้พอดีถอยโทรศัพท์ใหม่เลยใช้ไม่ค่อยถูก
ยอดเยี่ยมเลยเชิญพี่ใจเลยค่ะ
หาที่เปิดที่ปิดไม่ค่อยถูก ค่ะเมื่อกี้ขอย้อนไปตรงที่พี่พูดก่อนเมื่อกี้ที่ว่า พรหมเคยอ่านพบข้อความว่า พรหมชั้นที่20คือชั้นที่สูงที่สุดน่ะเขาบอกว่ามีอายุยาวนานถึง20 กัปจนคิดว่าจนเหมือนนิพพานพรหมแต่มันก็คือพรหมไม่ใช่นิพพานบางคนลืมไปเลยอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือทราบข้อมูลมาตรงนั้นแล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็ที่บอกว่าจะใช้อำนาจอะไรพอรู้สึกตัวแล้วจะใช้อำนาจอะไรก็ตอนนี้ก็กำลังค้นหาอยู่ฮะว่าชอบอะไรอยากได้อะไรกำลังจินตนาการอยู่เพราะว่าพอรู้ตัวเองแล้วว่ามีอำนาจแบบนั้นก็เลยกำลังว่าอยากได้อะไรกำลังออกแบบค่ะออกแบบใหญ่เลยออกแบบแทบตั้งตัวไม่ทันค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เราก็พอมีความรู้เรื่องตรงนี้มาเป็นส่วนๆมาแต่มีผู้รู้เคยบอกว่า จิตพ่อคือจิตลูกแต่จิตลูกไม่ใช่จิตพ่อหมายถึง เมื่อใดที่ลูกนึกถึงพ่อพ่อรู้สึกเสมอแต่พ่อไม่มีหน้าที่นึกถึงลูกประมาณนั้นอ่ะมันเขาเปรียบเทียบเหมือนที่เขาบอกว่าพระอินทร์ ก็ไม่ได้ไปนั่งบนพระอาสน์บ่อยๆแต่เวลาท่านว่างท่านไปนั่งบนพระอาสน์แล้วท่านก็จะถ้าพระอาสน์ร้อนท่านก็จะก้มลงมาดูมีคนร้องเรียนไอ้โน่นไอ้นี่ประมาณนั้นเหมือนนิทานที่เขาพูดประมาณเนี้ยคือถ้ามีคนร้องเรียนมีคนร้องขอท่านก็จะหันมาดูแต่ถ้าไม่มีคนเหมือนก็เหมือน Google เนาะ ส่งข้อความไป เขาถึงจะจัดมาให้อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าไม่มีคนยื่นกระทู้ไปถามอะไรไปเขาก็ไม่ตอบเขาก็แบบเขาไม่ได้เดือดร้อนประมาณนั้นนะก็เลยเข้าใจแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นเคยมีคือเรียกว่าอะไรบอกโจทย์ไปเนาะหรือตั้งเป้าหมายไว้ว่า ต้องการอะไรปุ๊บวิธีการจะตามมาเองเลยค่ะตามมาเองทุกครั้งที่ ในชีวิตตัวเองที่ผ่านมานะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนที่แบบตอนเลี้ยงลูกลูกเล็กๆแล้วก็สามีก็ยุ่งมาก ยุ่งมากจนไม่มีเวลาช่วยอะไรเราเลยเราก็เหนื่อยแสนสาหัสแต่เราป่วยเราก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ขอแค่ไม่ป่วยนะภารกิจแค่นี้เราทำได้ มันก็ไม่ป่วยแล้วมันก็ทำสำเร็จจนลูกเรียนจบมาเนาะเหนื่อยแสนสาหัสแต่มันผ่านมาได้เพราะว่าเราตั้งจิตว่าให้มันผ่านเสร็จแล้วพอหลังจากที่ลูกสำเร็จแล้วจบแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ผีเจาะปากมาพูดแล้วนะคะภาษาชาวบ้าน พูดเข้าไปได้ยังไงบอกข้าพเจ้ายินดีจะรับใช้คนทั้งโลกพูดออกมาได้ยังไงเสร็จแล้วก็มา พอปากพูดไปอย่างนั้นนะคะแล้วตัวเองเป็นคนมีสัจจะนะคะ พอปากพูดไปอย่างนั้นวิธีการโอ้โหต่างๆนานาตามมาเครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้เข้าถึงได้ช่วยเหลือคนทั้งโลก มาเยอะแยะเลย หลายๆด้านเลยค่ะทั้งแบบทางจิตวิญญาณทั้งทางกายภาพที่เรามีโอกาสได้ไปเรียนรู้วิชาเพื่อที่จะช่วยคนแล้วก็โอกาสเครื่องมือหลายๆอย่างมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะบอกโจทย์ไปแล้ววิธีการจะตามมาบอกเป้าหมายไปแล้ววิธีการจะตามมาจริงๆขอยืนยันอีกคนค่ะท่านดร.ค่ะทุกท่านค่ะ
ขอบคุณพี่ใจค่ะชัดเจนที่สุดก็คือการโฟกัส การกำหนดเป้าหมาย แล้วก็การเชื่อนะโดยรวมเนี้ยก็คือมันจะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจเป็นไปตามนั้นแล้วก็ขอให้พี่ถอนคำพูดว่าผีเจาะปากเนาะ ความจริงก็คือ higher self ของพี่นั่นแหละ ครูรู้ภายในของพี่นั่นแหละเขาผลักดันให้พี่เป็นไปตามนั้น
ค่ะขอถอนค่ะขอถอนค่ะเพราะว่าพูดตามภาษาชาวบ้าน
นะ
ก็เลยมันเปรียบเทียบไม่พูดก็ไม่รู้สึกว่าอารมณ์ขณะนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะขอถอนค่ะท่านประธานที่เคารพครับ
เข้าใจ <laughs> น่ารักมากเลยพี่ใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ
วิธี ฟื้นฟูพลังอำนาจในความเป็นพระเจ้าของตัวเองของปัดนะคะก็คือ เชื่อมั่นว่าเราทำได้ค่ะ รู้ว่าเราทำได้และเชื่อมั่นในพลังอำนาจของเรา โดยบนพื้นฐานของอารมณ์ที่เบิกบานนะคะ ที่ปัดเห็นได้ชัดๆก็คือ เรื่องลูกอะค่ะปัดวางใจปัดเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความสุขตอนนี้เขาก็ดีแล้วค่ะเขามีความสุขเบิกบานแล้วก็คุยเก่งค่ะ แต่อย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ที่เห็นประจำในชีวิตประจำวันก็คือเรื่องที่จอดรถอะค่ะ เวลาไปไหนก็จะคิดในใจว่า เราจะมีที่จอดรถ ที่ดีที่พร้อมอะไรเงี้ยเราไม่ต้องวนหาที่จอดรถคิดว่าจะมีที่จอดรถสำหรับฉันเสมออะไรเงี้ยแล้วมันก็ได้ทุกครั้งเลยค่ะพี่เล็ก ของปัดก็ง่ายๆประมาณนี้ค่ะบนพื้นฐานที่แบบ เราทำใจให้สบายเบิกบานและเชื่อมั่นค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องปัดมากเลยค่ะ
พลังอำนาจในตัวเองเนี่ยนะคะ ก็คือการ สำหรับตัวเองนะคะ คือการอยู่กับตัวเองค่ะ อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะและใช้สตินำทาง ด้วยความรักนะคะ ที่อยู่ข้างในของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ไว้วางใจและวางใจค่ะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วข้างในเนี่ยเขาจะนำพาเราก้าวเข้าไปสู่การฟื้นฟูและการแก้ไขในปัญหานั้นๆ ด้วยตัวของเราเองนะคะ ค่ะมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สุรางค์มากๆเลยน่ารักมากเลยค่ะ